เอาละกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ให้กับผมนะพลเดิม ที่ช่องผมเปลี่ยนเป็น Tv game นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอา auto click แบบฟรีๆเล่นได้ทุกเกม ทุกเกมมี auto click โดยที่ไม่ต้องจ่ายตรงจ่ายตังค์แบบ Roblox เช่นกัน อย่างแรกให้เราเข้า Play Store นี้ไปก่อนนะ เข้า Play Store ไปอันนี้ผมโหลดมาแล้วเนี่ย มันจะมีขึ้นว่า Auto Clicker เข้าไปปุ๊บ นี่อันที่สองกดทำให้สามารถนี่มันขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดอยากปิดก็กดเข้าไปในแอปเดียวแล้วก็ปิดการใช้งานอ่ะเดี๋ยวผมไปโหลดมาให้ ว่าต้องพิมพ์ว่าอะไรนะครับ ต้องพิมพ์ว่า auto click auto นี่ auto click อันแรกก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ นี่ โอเคงั้นผมก็ขอบ๊ายบายนะผู้ชมทุกท่านไว้เท่านี้ก่อนนะครับ บุยบุย